สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มาพบกับสาวผู้ไทยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวผู้ไทยขึ้นมาเอาหญ้าออกนะคะ ที่ปลูกไว้แล้วนั่นหายแล้วพี่น้องนะคะ หายแล้วนะคะ ใบที่ไหม้นั้นหายแล้วนะคะ มันจะเริ่มร่วงนะรู้แล้วนะคะรู้สาเหตุแล้วขอบคุณ FC เนาะ ยายเตยก็ขอขอบคุณ FC นะคะ ที่เขามาเมนใต้คลิปนะคะ ตามกลุ่มต่างๆเนาะค่ะที่บอกว่าอย่างปลูกไม้อะใบมันไหม้นะคะ มันถึงได้เป็นแบบนี้ว่าสั้นนะคะเนาะอันถึกแดดว่าสั้นนะคะ มันก็เลยไหม้ว่าสั้นหาแนวมาปก ต้นยางว่าสั้นเฮ็ดโฮมให้มันเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเนาะตอนนี้ก็เริ่มได้หายแล้วยายเตยขอบคุณหลายๆนะคะรู้เทคนิคแล้วนะคะเนาะ มันหล่นเนาะพี่น้องเนาะหล่นแล้วมันก็สิแตกไหมเนี่ยพี่น้อง เนี่ยนะคะไอ้เตยหูแล้วนะพี่น้องขึ้นมาอีกว่านี่ในก้านกิ่งมันก็จะหล่นหมดเลยพี่น้อง นะคะ เกษตรเรียนรู้เด้พี่น้องนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ มันร่วงออกมันก็สิแตกยอดขึ้นอีกนี่พี่น้องมันแตกแล้วเห็นบ่ เห็นชัดบ่คะนะ นี่ยอดเริ่มป่งแล้วพี่น้องฮ่าดีใจหลายเนาะค่ะอย่าง ยายเตยบ่ตายแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วนะคะเนาะเริ่มงามแสดงว่าติดแล้วนี่พี่น้อง อันซุ่มรอดก็รอดเลยนะคะเนาะนี่ ซุ่มรอดก็รอดเลยนะคะ ไอ้เต้ยก็จะเอาอัน มีดเอาผ้าเนาะพี่น้องเนาะถากหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่งมันอย่าให้หญ้ามันขึ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้มันติดจักก่อนแต่ใส่ปุ๋ยจักเทื่อก่อนเนาะพี่น้อง เนี่ยยังปลูกไปแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยหาทุนซื้ออีกอยู่กล้ายางเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย นี่ งามบ่ค่ะ นี่แหละพี่น้องใบมันใหม่นะคะเดี๋ยวมันก็ร่วงเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันก็แตกมากเขาเต้เข้าใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปิดไว้พี่น้อง โอ้โอ้หมดหลายพี่น้องต้นนี้นะคะ โอ้โอ้หมดงามหมดงาม ไปต่อพี่น้อง เนี่ย มันอาจถ้าเอาขึ้นมามันอาจจะซ้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไอ้เต้ยก็ได้ ถากหญ้าออกเนาะพี่น้องเนาะ การดูแลรักษา ประงบประงมปันเด็กน้อยคนละพี่น้อง ราคาก็แพงนะคะต้นกล้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาหญ้าออกพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาบักจกมาซับดินนี้ลงไปอีกให้มันเป็นหลุมนะคะเป็นตีนช้างเนาะพี่น้องเนาะเป็นหลุมตีนช้างเนาะ เอาหญ้าออกเรื่อยๆ เขาก็เอามากยกคุดพี่อีกพี่น้องซะลงซะลง ปลูกยางเทิงดอยพี่น้อง ต้องเข้าใจปลูกพี่น้องถ้าบ่เข้าใจปลูก มันบ่งามพี่น้องต้องขยันเบิ่งมัน มาเอาหญ้าออก เนี่ยการปลูกยางพาราเนาะพี่น้องงั้นลำบากเด้อพี่น้อง อย่าหาว่าโอ้ของง่ายๆอย่าเห็นว่ามันเป็นต้นไม้นะ จะปลูกทิ้งปลูกขว้างไม่ได้เด้ น้อง เดี๋ยวยายเตย จะติดตาไว้ พ่อเอาไว้ซ่อมน้ำพี่น้องเลยไม่ต้องซื้อเขานะคะกล้าซ่อม ติดตาไว้สัก100-200ต้นเอาไว้ซ่อมพี่น้อง เพราะว่ายางเรามันไม่100%เนาะ ว่ามันสิรอดสู่ต้นบ่เนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องเตรียมการติดตา ไม่งั้นก็ต้องไปซื้อกล้ายางเลี้ยงเขามาเนาะ มันก็ตกต้นหลายบาทอยู่เด้ มันเขาคิดเป็นสั้นละเด้พี่น้องสั้นเดียวนี่ตั้ง38 บาทเลยเด้พี่น้อง ถึง42 บาทน่นนะสั้นเดียวอ่ะ ถ้ามันเป็นสองสั้นแล้วมันไปโน่นเลยเหรอต้นละ80-70 บาทเลยบอกพี่น้องเนี่ยเห็นมั้ งามบ่พี่น้องไอ้หมู่นั้นได้เตยปลูกเองได้ต้นนี่ หลายคนปลูกนะคะมัน เอายาออก คนบ่เคยมีสวนน้องเอ้ยเรียบตัดแต่ยางจ้างเขา บ่มีสมบัตินะพี่น้องเนาะ ได้แน่ก็ ขนมาเบิ่งซุมือเลยพี่น้องภูมิใจหลาย ชีวิตต้องดิ้นนะ ถ้าไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปเหมือนอย่างว่าเนาะพี่น้องเนาะ ไก่บ้านไก่เมืองพี่น้องเอ้ย มี FC อยู่เป็นหมู่เนี่ยก็ดีใจหลายหายคิดฮอดบ้านเติบนึงอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ทางนี้เพิ่นก็สิปลูกกกอันหยังก็มะม่วงหิมพานต์ไว้นะพี่น้อง ป่ามะม่วงหิมพานต์เขาเนาะ เป็นพืชเกษตรอีกชนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่รายได้ดีพอสมควรพี่น้องโลนึงก็ตกหลายบาทอยู่เด้ได้ยินข่าวมานะคะเก็บออกจากต้นสดๆนะคะ ขายกิโลกรัมละ30 กว่าบาท40เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเอาไปขั่วไปเผาแล้วว้ายมันตกกิโลกรัม50 ถึง 80 บาทพูนละมั้งยายเตยว่าเนาะค่ะก็ไม่ได้ สืบทราบความรู้ตรงนี้นะคะว่างๆยายเตยสิเสาะหามาเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่นะคะว่าราคาอัน มะม่วงหิมพานต์นี่เนาะพี่น้องเนาะกามันตกอยู่กาจักบาทเนาะพี่น้องใช้ กี่ปีถึงจะได้ผลได้รับผลนะคะเนาะทางภาคเหนือนี่เขาจะปลูกก้ามะม่วงหิมพานต์เยอะนะคะสวนมะม่วงหิมพานต์เยอะมากนะคะ มีอยู่จังหวัดหนึ่งที่ยายเตยเห็นนะที่เขานิยมปลูกกันนะคะจังหวัดละนองพี่น้อง จังหวัดละนองนะคะแถวเขา แถว จำไม่ได้นะคะแต่ยายเตยเคยไปนะคะ แล้วก็ เคย ไปทำงานอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะจำไม่ได้แล้วมันนานหลายสิบปีแล้วพี่น้อง นะพี่น้อง เป็นพืชชนิดหนึ่งเนาะเป็นเกษตรอีกชนิดหนึ่งที่ คนนิยมปลูกแถบภาค ใต้นะคะแถวจังหวัด ระนองที่ยายเตยเห็นนะที่อื่นยายเตยไม่รู้นะคะแต่ที่นั่นเขาจะทำเกษตรเกี่ยวกับสวนมะม่วงหิมพานต์นี่เยอะนะคะแล้วก็ทำเป็นอาชีพเลยนะคะ แล้วก็ยายเตยขึ้นมาที่ภาคเหนือนี่ก็มาเจอที่นะคะ จังหวัดแพร่นะคะอำเภอวังชิ้นนี่แหละนะคะแล้วก็ทางที่อื่นนะอาจจะมีนะคะทั่วภาคเหนือเนี่ยอาจจะมีทุกจังหวัดนะคะสวนเกษตรนะคะทาง มะม่วงหิมพานต์ของเราเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็นิยมปลูกกันคือกันนะแต่ยายเตยอาจจะเฮาบ่ได้มีอาชีพนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยากเฮ็ดคือกันเนาะแต่บ่มีพื้นที่อ่ะพี่น้องเนี่ยยอดมะม่วงหิมพานต์นะคะ สวยๆนะคะต้นของเขานะคะโตเร็วนะคะดูแลไม่ยากนะคะแต่ได้ผลผลิตสูงเหมือนกันนะคะ นี่ถ้ามันเป็นลูกแล้วนะคะปีหนึ่งก็เก็บ อันนี้เดี๋ยวจะไปหาความรู้มาให้พี่น้องเสริมความรู้อีกนะคะ ใจเย็นพี่น้องนี่กลับวกเขามาหา ปลาอย่างเฮาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นที่ยายเตยออกคลิปรอบที่แล้วนะพี่น้องงามแต่เห็นบ่เริ่มเขียวแล้วเดี๋ยวยายเตยจะเอา นีโอเนาะ สารปรับสภาพดินเนาะเอานีโอนะคะ อาหารพืชทางใบเนาะเอามาพ่นเนาะพี่น้องเนาะให้มันติดก่อนพี่น้อง ติดดีก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวจะเอามาเร่งราก ใส่อีกนะรากจะโตเร็วนะรากจะออกเร็วเลยพี่น้องใส่สารตัวนั้นเนาะ อาหารทางใบได้พี่น้อง เป็นอาหารพืชนะคะบางคนถามนะเป็นยาเร่งทาหน้ายางหรือเปล่านะคะยายเตวาตอบตรงนี้เลยได้พี่น้องนะคะไม่ใช่ยาเร่งนะคะนีโอนะคะไม่ใช่ยาเร่งนะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะ มันเป็นอาหารพืชทางใบเนาะ เพื่อนๆเกษตรนะคะเพื่อนเกษตรทุกคนเลยน่าจะรู้ดีนะคะการให้อาหารทางใบเนาะพี่น้องเนาะเขาฉีดเนี่ยมื้อเช้าคล้ายๆกับฮอร์โมนนี่แหละพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวยายเตยขอให้มันติดสักข้าวนึงนะคะเนาะยายเตยก็จะเอามาพ่นนะเพื่อที่จะให้รากของเขานะงอกออกมาเร็ว เนาะพี่น้องนะแล้วก็จะได้หากินเร็วนะเพื่อที่จะทำให้ลำต้นเราใหญ่ ยอด แท่งเร็วนะพี่น้องยอดยางจะได้แท่งออกแล้วได้โตเร็วๆเนาะ เดี๋ยวรอให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยายเตยจะเอามาพ่นเนาะ เดี๋ยวจะถามผู้จัดการก่อนเอามาพ่นได้ไหมนะคะอายุประมาณนี้นะคะยางเราเพิ่งลงนะคะกี่สัปดาห์แล้วไม่รู้จำไม่ได้นะคะ แต่รู้สึกว่ายางจะเขียวแล้วเริ่มดีขึ้นเยอะเลยนะคะจากรอบที่แล้วถ่ายคลิปไปเนาะ อันนี้ความรู้เกษตรเด้อพี่น้อง เกษตรสวนยางพาราเด้ชาวสวนยางพาราเรานะคะเนาะ ถึงสิถือสิแพงก็ต้องเฮ็ดอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเป็นอาชีพที่ยายเตื่อยทำมาตลอดทั้งชีวิตเลยนะแล้วก็จะทำต่อไปด้วยนะคะจะศึกษาไปเรื่อยๆด้วยนะคะ จะไม่อยู่นิ่ง แต่เสียอย่างเดียวนะคะมาอยู่ต่างถิ่นเนาะทำอะไรไม่ได้เลยนะ ก็ยังไม่ได้เข้าไปศึกษาให้ครบถ้วนเด้อพี่น้อง เกี่ยวกับสวัสดิการเรื่องยางพาราเฮาเนาะเดี๋ยวจะเตยศึกษาไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณนะคะ FC ทั้งหลายนะคะที่เข้ามากดติดตามนะคะทางช่องสาวภูไทยยายเตื่อยเนาะ ขอบคุณอีหลีเด้อพี่น้องเด้อที่เขามากดติดตามนะคะแนวทางพร้อมนะคะและแชร์ประสบการณ์ กันพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณอีหลีขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย ยายเตื่อยก็ขอ จบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานก่อนพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งนะคะเนาะเรื่อยๆแหละ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องนะเป็นกำลังใจให้ยายเตื่อย ได้มีแฮงต่อสู้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะเนาะ เป็นกำลังใจ หลายเท่าได้พี่น้องที่พี่น้องติดตามให้นะคะยิ้มซุมื้อแหละนะคะถ้ามีซับเดินนะพี่น้องเนาะถ้ามียอดวิวเดินนะพี่น้องยิ้ม ยายเตื่อยก็ได้มีกำลังใจเติบนึงพุ่นล่ะพี่น้อง ยายเตื่อยก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า แมงกินแล้วพี่น้อง อันตรายบ่บุแมงนี่คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะแมงในป่า แบบนี้เฮาก็ต้องแต่งออกพี่น้องเดี๋ยวมันสิไปอุกกับยางเฮาเนาะ เอาออกเรื่อยๆพี่น้อง เพิ่นนี่บ่มีประโยชน์ มีประโยชน์แต่เอายางมันแหละ นี่เอาออกพี่น้องเอ้ย ใบก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไปกันเด้อพี่น้องบ๊ายบายจ้าพบกันคลิปใหม่เด้อจ้า